พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Stallion แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิก 2 รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Centaur 170i Bobber และ Makina 170i Cafe โดยเป็นการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว Stallion ได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ด้วยการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิก 2 รุ่นประกอบไปด้วย Centaur Classic และ Centaur Cafe เครื่องยนต์ 150 ซีซี โดดเด่นด้วยดีไซน์สปอร์ตย้อนยุค 2 รูปแบบ สไตล์คลาสสิกก็คือเบาะนั่งยาวๆนะครับส่วนสไตล์คาเฟ่ก็คือเบาะนั่งจะมีตูดมด ทั้ง 2 รุ่นจะมี upside down เป็นจุดขายสำคัญ และในส่วนของ Centaur Cafe ก็จะมีการติดตั้งป้าย Stallion อยู่ที่บังโคลนหน้า มียางแก้มถัง เบาะนั่งตูดมด แล้วก็มี upside down เช่นกัน ผลก็ปรากฏว่า Stallion สามารถสร้างยอดขายจากสปอร์ตคลาสสิกทั้งสองรุ่นได้อย่างมากมายในช่วง 7-8 ปีที่แล้ว จากนั้นก็ได้มีการเสริมทัพด้วยรุ่นเซนทอร์สยาม เครื่องยนต์ชุดเดียวกันขนาด 150 ซีซี แล้วก็ตามมาอีกหลายรุ่น จนถึงเมื่อช่วงปีที่แล้ว พิษโควิด -19 ทำให้ Stallion ต้องหยุดชะงักไปเล็กน้อย และมาวันนี้ก็ถึงเวลาอันสำคัญกับการเปิดตัว 2 รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Centaur 170i Bobber มี 2 แบบให้เลือกก็คือ Standard ราคาอยู่ที่ 69,800 บาท ส่วนตัวท็อปนั้นจะมีราคา 75,000 บาท มีการเพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งมากมายหลายชิ้นด้วยกัน รวมมูลค่ามากกว่า 11,700 บาท ขณะที่ Makina 170i Cafe รุ่น Standard ราคาอยู่ที่ 69,800 บาท รุ่นท็อปราคา 76,500 บาท ซึ่งตัวท็อปนี้ก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไป มูลค่ามากกว่า 13,000 บาท การกลับมาคราวนี้ของ Stallion นั้นมี2สไตล์ก็คือ Bobber และ Cafe ซึ่งเป็นเทรนด์ยอดฮิตในปัจจุบันนี้ ทั้งสองรุ่นนั้นใช้เครื่องยนต์ชุดเดียวกันครับ 4 จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ ผ่านมาตรฐานยูโร 4 ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 170 ซีซี มากกว่าเดิมที่มีขนาด 150 ซีซี และมีการปรับปรุงในส่วนของการจ่ายเชื้อเพลิงใหม่ ด้วยการติดตั้งหัวฉีด ให้ความประหยัดและอัตราเร่งที่ดีขึ้น ระบบเกียร์แบบ 5 สปีด เบาะนั่งสูง 750 มิลลิเมตรถือว่าเตี้ยครับ ไม่สูงเกินไป น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 130 กิโลกรัม สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่าถังน้ำมันนั้นมีขนาดเล็กจุเพียงแค่ 6 ลิตร เท่าที่ทราบในขณะนี้ดูเหมือนว่าถังน้ำมันนั้นจะเป็นฝาครอบพลาสติก ข้างในจะเป็นอลูมิเนียม handlebar แบบยกสูง เบาะนั่งตอนเดียวยาวๆ นั่งสบายๆครับ มีป้าย Stallion อยู่ที่บังโคลนด้านหน้า ท่อไอเสียแบบปลายแจกัน ให้ความโดดเด่นสะดุดตา รวมถึงยางฟันเลื่อยเอกลักษณ์ของ Stallion จุดเด่นที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็คือเรื่องของชุดไฟหน้า LED รูปแบบใหม่ ให้ความโดดเด่นสวยงามที่แตกต่างไปจากเดิม สำหรับ Centaur 170i Bobber ตัวท็อปนั้น จะมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมหลายชิ้นด้วยกันครับ เริ่มจากแฮนด์อลูมิเนียม CNC มูลค่า 3,000 บาท ไฟหน้าบวกตะแกรงใหม่ 1,500 บาท มีกระบอกอลูมิเนียมหุ้มแกนโช้คอัพหน้า 600 บาทต่อข้าง ซึ่งเจ้ากระบอกตัวนี้ติดตั้งอยู่ระหว่างแผงคอบนและแผงคอล่าง ให้ดูแล้วมีความโดดเด่นและสวยงามมากขึ้น ดูแน่นขึ้น ไฟเลี้ยวกระสุนพร้อมตะแกรง 300 บาทต่อข้าง มีกระจกปลายแฮนด์ทรงกลม ปั๊มเบรกบนอลูมิเนียมทรงกลม โดยตัวท็อปนี้จะใช้ยาง Tracker หน้าหลัง ส่วนตัว standard นั้นเป็นยางฟันเลื่อยครับ สำหรับรุ่น Makina 170i Cafe ก็มี 2 แบบให้เลือกเช่นกันครับ แบบ standard ในภาพรวมแล้วก็เป็นสไตล์ cafe racer แฮนด์จับโช้คอัพหน้า มียางแก้มถัง เบาะนั่งตอนเดียวยาวๆ ปลายนูนเล็กน้อย ซ้อนได้สบายๆครับ ใช้ยางฟันเลื่อย ปลายท่อแจกัน และก็เครื่องยนต์ชุดเดียวกันขนาด 150 ซีซี โดยตัว standard นั้นวางราคาอยู่ที่ 69,800 บาท ส่วนตัวท็อปนั้น 76,500 บาท มีการปรับปรุงเพิ่มเติม อุปกรณ์ตกแต่งหลายชิ้นด้วยกันครับ ประกอบไปด้วยชุดหน้ากากโม่ง พร้อมตะแกรงไฟและขายึดมูลค่า 2,800 บาท ปลอกแฮนด์ซ้ายขวา 180 บาทต่อคู่ เบาะนั่งปักหมุด 1,500 บาท ครอบท้ายตูดมดพร้อมสายคาด 1,200 บาท ล้อแม็กหน้าหลัง 5,000 บาทต่อคู่ และสีด้านพิเศษพร้อมสติ๊กเกอร์อีก 3,000 บาท รวมมูลค่าของตกแต่ง 13,680 บาทครับ เมื่อหักลบกับอุปกรณ์เดิมติดรถแล้ว ราคาค่าตัวของมันนั้นก็แพงขึ้นกว่าเดิมเพียงแค่ 6,700 บาทเท่านั้น ต้องถือว่านะครับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกในยุคนี้ทั้งสไตล์ bobber และคาเฟ่ต่างก็มีจุดเด่นที่แตกต่าง หลายคนซื้อไปแล้วก็ไปตกแต่งเพิ่มเติมกันอย่างมากมาย แต่หลายคนที่ซื้อไปแล้วไม่อยากตกแต่งก็ ทาง Stallion มีรุ่นท็อปให้เลือกใช้กัน ถ้าจะบอกว่า Stallion นั้นเป็นผู้จุดประกายรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกขึ้นในเมืองไทยเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว ก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับ เพราะว่ายอดขายแต่ละปีนั้นมากกว่า 10,000 คัน แต่เมื่อปีที่แล้วนะครับเจอโควิด -19 เข้าไป ก็เรียกว่าต้องกลับไปปรับฐานกันใหม่ การกลับมาครั้งนี้ของ Stallion บอกเลยครับว่าน่าจะต้องมองเป็นอย่างมาก เพราะว่ากระแสมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกไม่มีวันตาย เรื่องราวของ Stallion จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ